สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ป้าก็ยืนอยู่นะคะ หน้าเนี่ยก็คือเป็นป่าทุกคน แล้วก็หิมะยังละลายไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าอากาศติดลบมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็จะมีแดดหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายๆฝนก็จะตกอีก ตอนนี้นะคะที่ป้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่เขาให้เช่านะคะ วันนี้เราก็เลยมานะคะ เช่าจัดงานวันเกิดให้ลูกชายนะคะ 10 ขวบค่ะ ดูสถานที่เขาซะก่อน ก็คือด้านหน้านั้นน่ะ ก็เป็นป่าเห็ดนะคะ แต่ปีนี้เห็ดน้อยมากเลยค่ะ ไม่ได้เข้ามาเก็บเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแห้งแล้งมากเลย ไม่มีเห็ด พอได้ฝนมาอากาศก็หนาวเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์นะคะ สถานที่ที่มาเช่าจัดงานวันเกิด นี่คือด้านนอกนะคะ ที่เห็นเป็นหินอยู่ตรงนี้รอบๆนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นหินเหมือนกัน ตรงกลางเราก็เอามาก่อไฟนะคะ สามารถก่อไฟแล้วก็ทำปิ้งย่างได้ แล้วก็มีสถานที่สำหรับเด็กนะคะ ได้เล่นด้วยนะคะ แล้วก็ในป่า พอหิมะละลายก็เป็นน้ำเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะแฉะมากเลย คือถ้าเด็กมานี่วิ่งเล่นกันก็คงเลอะกลับบ้านกันเลยนะคะเนี่ย วันนี้ก็คงได้ปาหิมะกันหน่อย ด้านหน้าเนี่ยป่าเห็ดหมดเลยค่ะ ต้นไม้ตอนนี้ก็ใบไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ส่วนต้นสนบางต้นก็ยังใบเขียวอยู่ก็ยังมีลูกอยู่ นี่คือด้านนอกนะคะ ด้านข้าง ตอนนี้เราก็ก่อไฟไว้แล้วค่ะ พร้อมที่จะทำปิ้งย่างพอเด็กๆมาถึงนะคะ เราก็จะเริ่มย่างไส้กรอกแล้วค่ะ ขอนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ปีที่แล้วเห็ดขอนสนเยอะมาก แต่ว่าปีนี้ไม่มีเลย พอแห้งแล้งก็แห้งมากเลย พอฝนมาทีก็น้ำท่วมเลยนะคะ แต่ว่าพอฝนมาเต็มที่แล้ว แล้วก็อากาศก็หนาวแล้ว เลยไม่มีเห็ดให้เก็บเลยปีนี้ ที่ป่านะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ฟืนเราต้องเอามาเองนะคะ เพราะว่าฟืนตรงนี้ไม่มี ถ้าเราซื้อที่เขาให้เช่าบ้านตรงเนี้ยก็แพงมากเลย เราก็เลยเอามาเองนะคะ ดูสิ ควันเยอะเลย เพราะว่าความชื้นเยอะมากเลยที่ใต้ดินนะคะ ดูเสียงฟืนแตกซะก่อน เนี่ยด้านหน้าหิมะเต็มเลย นู่นนะคะ เป็นคอกม้า ของบ้านหลังที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ ดู ป่าปีนี้ ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยจ้า ดูไฟก่อนดีกว่า เอาค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปทัวร์ในบ้านกัน ในบ้านหลังนี้เขามีอะไร อันนี้ปกติเนี่ย ประตูใหญ่อันนี้นะคะ จะเปิดได้หมดเลยทุกคน เปิดกว้างเลยนะคะ ตรงกลางตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราปิดไว้ มีห้องครัวนะคะ ห้องครัวตรงนี้ เนื่องจากหน้าหนาวนะคะ น้ำเขาปิดไว้เราก็เลยไม่มีน้ำ อันนี้ห้องครัวนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องส้วม แต่ว่าประตูอยู่ด้านหน้า อันนี้เราก็เตรียมอาหารไว้ละ เตรียมน้ำดื่ม เตรียมกาแฟชานะคะ อันนี้ก็เป็นฮีตเตอร์เรามาเองจากที่บ้าน แล้วก็มีปลั๊กเสียบ ก็มีตัวเดียว เพราะว่าพอเราปิดบ้านแล้วก็มันก็ยังโอเคอยู่นะคะ จะไม่หนาวมาก นี่นะคะ เราก็เอาโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ย แผ่นนี้นะคะ มันยกออกได้ แล้วก็แผ่นใหญ่นี้ก็ยกออกได้ เราก็มาประกอบ อันนี้เราเอามาประกอบเองนะคะ เราใช้โต๊ะแค่ตัวเดียว เพราะว่าเด็ก10กว่าคนเองนะคะ จะพาไปดูห้องเก็บของ นี่ห้องเก็บของก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นขาโต๊ะกับเก้าอี้เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นชุด ส่วนแผ่นไม้ตรงนี้แผ่นใหญ่ๆนี่ก็เป็นแผ่นที่เป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็แผ่นเล็กอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ นี่ก็จะมีนี้ หนักมากเลยเพราะว่าเป็นไม้แท้นะคะ เป็นไม้แท้เลย เนี่ยลักษณะขาโต๊ะกับเก้าอี้ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นตัวเดียวเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเดียวเลย อันนี้คือเราวางแผ่นใหญ่ข้างบนแผ่นโต๊ะ เราก็จะใช้2อันประกอบ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็วางแผ่นที่นั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เราใช้ตัวฐานเนี่ย2อัน 2อัน ฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งโน้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยกออกได้เนี่ยแผ่นนี้ แผ่นใหญ่แล้วก็เอาไว้ข้างบน ก็จะออกมาเป็นลักษณะโต๊ะตัวนี้นะคะ